สวัสดีครับน้องๆ FC โกดง ขนมปังซิ่งนะครับ กับช่องใหม่นะ จากช่องเก่านะครับยังไม่ได้ลบหรอกครับ แต่ พอดีได้โทรศัพท์ใหม่มาก็เลยทำช่องใหม่มาเพิ่มเติมนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน วันนี้มาอะไรครับ วันนี้คลิปแรกนะครับ กับช่องนี้ครับ นี่มาหาน้องหมาตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ คงจำกันได้นะครับ ที่ผมลงช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมาตอนกลางคืนนะครับ นี่น้องเขาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ดูหน้าเขาก่อน นี่ฮะ
ใหญ่เลยพ่อ
หายใจต้องหายใจทางปากนะครับ น้องๆ เพื่อนๆทุกคน นะครับ วันนี้จะมาให้อาหารหมานะอ่ะ ถือให้หน่อยตากล้องจำเป็น อันนี้มาถ่ายมาตรงนี้
เออ หนูถ่ายให้พ่อด้วย
นี่ครับเขากินได้แต่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นกระดูกกินไม่ได้เลยนะครับผม เขากินได้เฉพาะเนี่ยพวกเป็นขนมปังนิ่มๆนะครับ วันนี้มีตากล้องพิเศษมา ด้วยกันนะครับ
แต่ว่ามือหนูเสียวแล้วพ่อ
เอากินไปเลย
หมาตัวนี้นี่ ตัวใหญ่มาก
ครับ
ใหญ่กว่านี้อีก
เนี่ยครับ น่าสงสารมากเลยนะครับ ใครดูใครแชร์ใครดูนะครับใครดูโกดงขนมปังซิ่งครับ ตอนนี้ก็
โอ้ตรงปังปังปิ้ง
ช่วยกันแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แชร์ออกไปครับเผื่อมีใครใจดีนะครับ มาช่วยเหลือเขาได้นะครับ
ชุบชู
นี่ครับน่าสงสารจริงๆครับ ไม่รู้จะหายไหมเนี่ยจะลามเข้าไปถึงตาแล้วครับผม นะฮะ นี่เวลากินต้องหายใจทางปากด้วยครับ ทั้งกินทั้งหายใจทางปากด้วยครับน่าสงสารมาก
แต่ว่า
ฝากน้องๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามาในช่องโกดง ขนมปังซิ่งนะครับ เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่หมดแล้วครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าเดี๋ยวดูเลือดไหลออกมาเต็มเลยครับ เวลาเขากินที่ทรมานสุดๆเลยครับ ไปแล้วนะเนี่ยหนูต้องหายใจอย่างแรงอ่ะ ฟังหายใจก่อนครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับน้องๆ FC ทุกคนครับ สวัสดีครับผม